โลกใบนี้มันช่างน่าอยู่เหลือเกิน การผจญภัยหนักกำลังรอพวกเราอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเอลซ่าจะไม่รู้เลยว่ามีพลังมืดกำลังจะตื่นขึ้นมาภายในตัวของเธอ มาร้องเพลงกันเถอะเอลซ่า ปล่อยมันไป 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 มันเป็นเพลงที่เยี่ยมมากเลยลูก
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
กูจะไม่ทนฟังมันอีกต่อไป เพลงนั้นมันค่อยๆทวีความรุนแรงแล้วก็แพร่เชื้อไปเรื่อยๆ
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
เอลซ่า เธอต้องหยุดร้องเพลงนะ ไม่งั้นทุกคนจะตายกันหมด นี่ <laughs> เธอกำลังจะบอกให้ฉันซ่อนพลัง อีกแล้วเหรอ กูไม่ทำ ฮะปล่อยมันไป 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 ปล่อยมันไป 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 ทหารเป้าหมายของเราคือเจ้าหญิงน้ำแข็ง คนที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปจะต้องตายด้วยเสียงร้องของเธอ เอาละไปปี้แม่งเลย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ไม่มีใครที่จะหนีออกไปได้พ่อมึงตาย แม่มึงตาย พ่อมึงตายแม่มึงตายพ่อมึงตายผัวมึงตายฮ่าฮ่ามึงไม่มีทางรอดหรอก Frozen สองฤดูหนาวสีแดงแสบคอนั้นมันไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ อย่าลืมกด subscribe ด้วย